สวัสดีครับผมก้องภพก้องสนครับ อันนี้มาต่อข้อที่สี่ข้อที่สี่เขาให้รูปอันนี้มานะครับ ซึ่งวิธีทำก็มันไม่ต้องมีแทนค่าครับ P ก่อนนะครับเท่ากับ P หลังนะครับ ซึ่งวิธีทำมันจะเป็นแบบนี้ครับ ซึ่งถ้าดูจากรูปนะครับ มันจะมีต้องมันมันสามารถมีได้สองสมการนะครับ สมการที่หนึ่งก็จะเป็น m หนึ่งนะครับ v นะครับ เท่ากับ m สาม v นะครับ cos สามสิบ อันนี้คือเราหา cos ไปแล้วนะครับ ต่อไปนะมันยังมีไซน์อีกครับไซน์ซึ่งสมการที่อันนี้จะเป็นสมการที่หนึ่งนะครับ นี่สมการที่สองก็จะเป็น m สอง v ครับ เท่ากับ m สาม v ไซน์สามสิบนะครับ สมการที่สองแล้วก็ถ้าสงสัยว่าทำไมมันมีสองสมการแล้วทำยังไงครับ ง่ายๆครับ จับ m หนึ่งกับ m สองนะครับ หารกันเลยครับ ไม่เท่ากับ c o e สามสิบนะครับ ซึ่งพอหารสิบสามแล้วก็ค่ามันก็จะตกด้วยรูทสามนะครับก็แต่เอาตอบรูทสามได้เลยนะครับสำหรับข้อนี้มีเพียงเท่านี้ครับผมครับ